สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะให้คุณแม่มาจัดอันดับดาบพิฆาตอสูรข้างบนเบอร์หนึ่งเนี่ยคือคนดี เบอร์สิบเนี่ยคือคนไม่ดีและที่สำคัญแม่พี่เกรซไม่เคยดูเรื่องนี้เลยเอาจริงไม่เคยดูการ์ตูนอะไรทั้งนั้น <laughs> เอามามาตัวละครตัวแรกอะ
<laughs> อุ้ยอันนี้ต้องดีนะเดหนึ่ง
เนื้อพระเอกอะไม่ดีอะพระเอกเอ
อ๋อเหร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 อ
ออะมาตัวละครต่อไปอึ๊บอ่ามา
อุ้ยอันนี้ก็น่าจะที่สอง
สองแต่ไม่ใช่นางเอก
อ๋อเหรอ
นะแต่อยู่ทีมดี
ละ โอเค
ฮึบอ่า
โอ้โห
นางเอกพระเอกแน่ๆอยู่ในกลุ่มดีแน่นอนเลย
แปด
ไม่ดี <laughs> นะ
แปดเลยอันนี้อันนี้ก็ไม่น่าดีนะ
นี่ จริงเหรอ อ่ะแล้วแต่นะอ่ะเบอร์ไหนดีแม่บอกว่าไม่ดีทุกคนอ่ะเจ็ดทุกคนมา
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ดูต่อไปต่อไปชึบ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 นี่
อุ้ยน่ารักอ่ะสาม
นี่ถูกต้องค่ะอยู่แก๊งเดียวพระเอกจ้าทีมเดียวกันจ้าทีมปราบอสูรอ่ะนี่
อุ้ยอันนี้ก็น่าโหดๆเหมือนกันนะก็ไม่หล่อมากหกหก
หล่อไหม โหดเหรอ ไม่หล่อมากหกโอ้โหทีมพระเอกนะ
ทีมพระเอกเหรอ
เออ
โอ้โหอีนี่หน้าตา
ดูดีไหม
สิบสิบสิบไปเลยสิบสิบไปเลย
หล่อเลยหล่อ สิบ
น่ากลัวมาก
ยังไม่สุดนะ
สิบไปเลยอันเนี้ย
ไม่ใช่ last boss นี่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 
โอ้ยคนนี้ก็โอเคนะ
โอเคนะ
ห้าละกันห้าละกัน
ห้าห้าโอเคทีมดีทีมดี
อ่ะจริงเหรอ
ดีดีดี ฮึบนี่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 
อุ้ยคนนี้ก็น่ารักอ่ะสี่สี่
เอ้ยชิโนบุเลยนะจ๊ะสี่จ้ะดีดีทีมดีเหมือนกัน
ใครอะสี่ โอเคโอเค
คนสุดท้าย โป๊ะ
อุ้ย ก็ไม่ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะ
อันนี้แบบ
เก้าเก้า
ตุยแล้วตุยแล้วด้วยเก้าเก้าโอเค
เก้าครบครบ
ทุกคนคิดว่าไงคะคุณแม่เหมือนดูแล้วเลยอะ
ไม่เคยดู
ถูกถูกหมดเลย
ว่าจริงเหรอ
เจ ง